สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนซิมด้วยตนเองนะคะ ฮะลงทะเบียนด้วยตนเองทำยังไงล่ะไม่เคยทำมาก่อนคิดว่ายากใช่ไหมล่ะคะ ไม่เลยค่ะทุกคนมันง่ายมากๆมาลองทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะก่อนอื่นสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะขั้นแรกเลยนะคะก็ต้องเตรียมมือถือของทุกคนให้พร้อมนะคะแล้วกดเข้าไปดาวน์โหลดแอปผ่าน App Store หรือ Play Store ได้เลยค่ะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็กดติดตั้งกาเกาทอล์คค่ะหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วกดเข้าแอปกาเกาทอล์คค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมมี 2 อย่างด้วยกันนะคะก็คือ 1. บัตร ARC หรือบัตร Alien Card และ 2. เลขบัญชีธนาคารค่ะถ้าเตรียมพร้อมแล้วเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะค่ะในตอนนี้นะคะเรากดเข้าแอปกาเกาทอล์คไปแล้วให้มองตรงด้านล่างขวาค่ะจะมีจุด 3 จุดให้เรากดตรงจุด 3 จุดเข้าไปแล้วมองตรงมุมบนขวานะคะจะเห็นตัวอักษร CERT ให้กดตรงนั้นค่ะพอกดเข้าไปแล้วจะมีรายละเอียดเงื่อนไขการใช้งานนะคะแล้วกดยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดแล้วกด continue ค่ะในหน้านี้ตรงนี้ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลของตัวเองตามบัตรลงไปนะคะแล้วบรรทัดที่ 2 นี้ให้พิมพ์หมายเลขประจำตัวบัตร ARC ค่ะบรรทัดถัดมาให้เลือกเครือข่ายโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ค่ะถ้า สำหรับท่านใดที่ไม่รู้ว่ากำลังใช้เครือข่ายอะไรอยู่นั้นให้ลองโทรออกไปที่ 114 ค่ะ หรือดูที่แถบสัญญาณด้านบนหน้าโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ถัดมาให้กรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วกด อินจึงโยชองค่ะ กดยอมรับเงื่อนไขการใช้ข้อมูลแล้วกดฮวากินค่ะ ระบบจะส่งเลข OTP มาให้ทาง SMS ค่ะ ให้เรากรอกเลข OTP ลงไปแล้วกดทาอึมค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการยืนยันตัวตนผ่านบัญชีธนาคารของเราค่ะ ขั้นตอนแรกเลยให้เราเลือกธนาคารที่เราใช้งานอยู่นะคะ หลังจากนั้นให้เรากรอกเลขบัญชีธนาคารและกดโอนเงิน 1 วอนค่ะ คุณจะได้รับเงิน 1 วอนเข้าบัญชีค่ะในตอนนี้คุณจะต้องดูเลข 3 ตัวท้ายของบัญชีที่โอนเงินมาค่ะ แล้วกรอกเลข 3 ตัวนั้นในบรรทัดถัดไปค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ไม่ว่าเราจะสมัครแอปหรือบริการอะไรที่ต้องใช้การยืนยันตัวตนผ่านกาเกาทอล์คเราสามารถใช้การยืนยันผ่านกาเกาทอล์คได้แล้วค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้ามีคำถามสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างหรือติดต่อเข้ามาโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าสวัสดีค่ะ